สถานที่จัดงานแต่งราคาแค่หลักหมื่น save คลิปนี้ไว้แล้วไปดูกัน
เส
สวัสดีสวีดัสครับทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาที่ Garden of Love สวนหลวง พาทุกคนมาดูกันนะครับว่าบ่าวสาวมาแต่งที่นี่เราจะได้อะไรบ้าง ช่วงเช้าก็จะเป็นพิธีส่งนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นพิธีแห่ขันหมากสถานที่จัดงานแต่งพร้อมแบบนี้เลยนะครับทุกคนจัดของเรามีสระบัวล้อมรอบนะครับบรรยากาศของที่นี่ดีมาก
ที่
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดลงทะเบียนนะครับเดินเข้ามาในงานก็จะเจอแบบนี้ก่อนเลย ช่วงแห่ขันหมากก็จะมีอุปกรณ์ให้ครบแบบนี้เลย หลังจากนั้นขบวนของเจ้าบ่าวก็จะเดินมาที่รั้วประตูกั้นนะครับที่กั้นเราก็มีเตรียมให้นะ จากนั้นก็จะเป็นพิธีเช้านะครับ รับตัวเจ้าสาวเสร็จก็จะมีการปูเรียงสินสอดตามประเพณีโบราณ ซึ่งหาดูได้ยากมากเลยนะครับทุกคน แต่ที่นี่ยังมีอยู่นะ จากนั้นก็จะโรยดอกไม้และให้คุณแม่ฝั่งเจ้าสาวเป็นคนแบกสินสอด ต่อไปก็จะเป็นรับไหว้ใครที่มีเชื้อสายจีนก็จะมีพิธียกน้ำชาแบบนี้ จากนั้นก็จะเป็นพิธีรดน้ำสังมีอุปกรณ์และฉากแบบนี้ให้เลยนะครับ ชุดอุปกรณ์ทั้งหมดรวมอยู่ในแพ็กเกจแล้วนะ พอเสร็จจากรดน้ำสังก็จะส่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าห้องหอนะครับเพื่อเปลี่ยนชุด มาถึงช่วงบ่ายก็จะจัดเลี้ยงนะครับ ก็จะเป็นโต๊ะจีนแบบนี้ อันนี้เป็นเดินพรมนะครับ อันนี้ลูกค้า request เพิ่มมา โต๊ะจีนของเรามีรองรับมากถึง สี่สิบ โต๊ะเลยนะทุกคน ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับกับ Garden of Love สวนหลวงสถานที่จัดงานแต่งครบแทบจะไม่ต้องเตรียมอะไรเลย
สถาน
ราคาเริ่มต้นที่ เจ็ดสี่เก้าเก้าเก้า เท่านั้น และงบก็ไม่บานปลายด้วยนะ ถูกใจฝากกดหัวใจกดติดตามด้วยนะครับ